ข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไม่ต้องลำบากแล้วเศรษฐีใหม่ถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะ ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยผลการออกรางวัลนะคะมีดังต่อไปนี้ค่ะ รางวัลที่หนึ่งรางวัลละหกล้านบาท เลขที่ออกก็คือหกหกเก้า หกแปดเจ็ด เลขหน้าสามตัวมีสองรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาท เลขที่ออกก็คือหกสามห้าและเจ็ดหกศูนย์รางวัลเลขท้ายสามตัวมีสองรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาท เลขที่ออกก็คือหนึ่งแปดศูนย์และหกหกหก รางวัลเลขท้ายสองตัวมีหนึ่งรางวัลรางวัลละ สองพัน บาท เลขที่ออกก็คือสามหกค่ะ รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัลรางวัลละ หนึ่งแสน บาท เลขที่ออกก็คือหกหกเก้า หกแปดหกและหกหกเก้า หกแปดแปดค่ะ ล่าสุดได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งออกมาโพสต์ภาพรางวัลที่หนึ่งพร้อมทั้งระบุข้อความว่าใครจะเป็นยังไงไม่รู้แต่ที่รู้ๆเพื่อนผมรวยมากรางวัลที่หนึ่งดีใจด้วยเพื่อนไม่ต้องลำบากแล้ว หนึ่งทับศูนย์สี่ทับหกแปด ขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่ด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ